นะครับเรามาดูกันว่าแผงหลังเทศบาลสระบุรีจะ ต้านเทศบาลนครปฐมได้นานแค่ไหนนะครับ เปิดเปิดฟุตบอลยาวขึ้นมาก็ไม่ดีครับหมายเลขสิบห้าตัดบอลได้ นะครับเทศบาลนครปฐมจะเล่นบอลออกข้างนะครับ แล้วก็คอสเข้ามา กลางประตูนะครับเป็นสูตรสูตรสำเร็จของทุกทีมที่ใช้กันนะครับ นะครับบอลออกด้านข้างคอสหมายเลขหกหลุดยิงชนเสาครับโล่งๆลูกนี้ ยังไม่ออกครับ ผู้เล่นหมายเลขแปด นะครับ เด็กชายวสินทร์ ขุนอินทรธานี ฮัลโหลนะครับ
ยิงเข้าใช่ไหมครับ ผู้ที่ทำประตูที่หนึ่งให้กับเทศบาลนครนครปฐมครับเบอร์แปดเด็กชายวสินทร์ครับ
นะครับตอนนี้ก็เทศบาลนครปฐมก็ขึ้นนำ นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรก นะครับเรามาดูกันว่า เทศบาลสระบุรี จะทำยังไงต่อไปนะครับกับแมตช์การแข่งขันแมตช์สุดท้ายในรายการนี้นะครับ นะครับดูแล้วสู้เต็มที่ครับแต่สู้ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับเพราะองค์ประกอบคือหนึ่งสรีระร่างกายเด็กค่อนข้างจะตัวเล็ก นะครับค่อนข้างตัวเล็ก ครับแผงหลังของเทศบาลนครปฐมนี่ ถึงจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็สรีระร่างกายนี่ก็คือ ความพร้อมมีมากกว่าครับสรีระดีกว่า นะครับตอนนี้ก็ เหมือนเดิมครับ เทศบาลนครปฐมนะครับตัดบอลได้เดินหน้าบุก นะครับยังไม่ได้ผ่อนเกมลงนะครับถึงแม้จะเข้ารอบไปแล้ว นะครับก็ยัง